สวัสดีครับดูดีมีสาระกลับมาพบกับพ่อแม่พี่น้องอีกคลิปหนึ่งครับผม ฝาก กดติดตามช่องดูดีมีสาระด้วยนะครับฝากกดติดตามกันครับ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปบ๊ายบายครับผม เฮ็ดเวียกเพิ่งแล้วครับผม ก็สิพากันเฮ็ดลาบ งัวสู่กันกินครับ ก็คือสิกินได้คนเดียวครับกินได้เข้าบ้านคนเดียวครับในบ้านกับลูกเพิ่นก็บ่ถ้าได้กินงัวปานใดครับก็มื้อนี้ก็เฮ็ดลาบเลือดครับเลือดขมๆครับ โอ้มันน่าอยากครับ ไปครับไปเฮ็ดลาบกินครับมันท้องไว้แล้วครับหิวแล้วครับ ไปกันครับ ได้แล้วครับได้เนื้อมางามเลยนี่ครับ ก่อนคุลูกิเลนี่ครับตัดมาแล้วครับงามบ่ครับโอ้ยงามดีครับ งามบ่นี่ครับ นี่ครับโอ้ยดูสันเนี่ยครับ งามบ่ครับ มาครับมาเฮ็ดลาบครับนี่ครับ ลาบเฮ็ดลาบกิน หน้าที่ฟักครับหน้าที่ฟักคือหน้าที่พ่อบ้านครับ นี่ครับซอยไปแล้ว ตอนตอนนี้เงาหลัดฟาดเลยครับ ซอยเฮาจะมาฟาดเห็นลาบกินโอ้ย หิวเลยเด่น บ่ฟักสิบ่ฟักมุนนะครับ หิวแล้ว เอาโคโลคีเรก็ลด มื้อนี้ถนัดขนาดครับคำว่าโคโลคีเรครับ ครับโอ้ย ครับนี่ครับ ตรงตอนนี้ครับบ่ต้องเคลียร์หายาก มีดฝักลาบก็สั่งมาจากเฮเลนิกพุ่นดิครับ มีดอย่างดีเลยนะ ถ้ามีได้มีดอิโต้ก็สิดี ได้มีดอิโต้นี่คือสิฝักมุนดีครับ ถ้ามีอิโต้ต้องเคียงมะขามใหญ่เด้ เคียงน้อยๆซะนี่บ่ได้กินดีครับ ต้องเคียงแบบบ้านเฮาแบบเคียงมะขามใหญ่ครับเวลาตัดต้นมะขามเที่ยก็เอามาเฮ็ดเคียงนะครับ จั่งเหนียวดีจั่งมันดี ฝักบ่เป็นห้อย นี่ ฝักลาบนี่ก็เซียนเก่าอยู่ครับเพราะว่า มีงานยามใดเขาเจ้าเอิ้นไปฝักดูอยู่ อืม ครับ เคียงน้อยหมุนได้เคียงใหญ่หมุนบ่ได้ ส่ำนี้แหละครับไปเดี๋ยวเราเฮ็ดลาบกันครับ มาครับมาเฮ็ดลาบเลือดกินครับ วันหยุด อ้าว เริ่มเลยที่รักหิวข้าวแล้ว ลาบตอนแรกก็ต้องนี่ครับต้องปรุงก่อน ดีง่ายเราต้องปรุงเป็น ข้าวคั่ว บักพริก ผงชูรส เกลือนิดหน่อย ครับนี่ ใบมะกรูดนี่ครับใบมะกรูดเพิ่มความหอม เพี้ยครับเพี้ยเพี้ยสุกก่อนเด้ เพี้ยสุกแล้วเฮ็ดเพี้ยนี้เฮ็ดให้สุกก่อนครับเพราะว่า ก็บ่มั่นใจปานใดก็เลยเฮ็ดให้สุกก่อน นี่ครับความขมของแท้ครับดีครับดี เราเด็กสลีแปลว่าดีครับดีขม เลือดครับเลือดเลือดจริงๆครับ เลือดงัวครับลาบงัวต้องใส่เลือดงัว โอ้นี่ครับปรุงรสกันก่อนปรุงเครื่องก่อนครับ นี่ปรุงรสก่อน แดงบ่ครับแดงบ่แดงบ่โอ้ หอมแดง หอมสามสหาย เปิ่นผักชีฝรั่งผักชีไทย ต้นหอมครับนี่ โอ้เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้ว
ทรงบ่เผ็ด
ทรงบ่เผ็ดครับ แม่บ้านบอก มื้อนี้ลูกโดดบ่ใส่ครับจะเปลี่ยนเป็นใส่ถ้วยน้อยๆมากินกับกระเทียมกับลูกโดดครับเปลี่ยน เปลี่ยนจากการ ถิ่มลงไปถิ่มลงไปอันหายากครับ ใส่ถ้วยน้อยๆมาวางข้างถ้วยลาบเลย กับกระเทียม นี่ครับโอ้ย แดงต้องดีขนาด โอ้ครับ โอ้เรียบร้อยแล้วครับมาครับมากินครับไปที่โต๊ะเลยครับหิวแล้วครับว้ายไปที่โต๊ะเลยครับ มาครับ มากินของง่ายครับ ง่ายอีหลีครับ ง่ายจนหิวแล้วครับ ข้าอยากเวียกยากหยังอยู่ก็เลยเพิ่งได้มากินครับ ครับลาบแดงต้องเลยครับ โอ้ นี่ครับมีนั่นพร้อม พริกกระเทียมพร้อมครับผมผักเขาก็มีหลายผักหลายๆกันสิบ่ถูก ผักกาด ใบบักตูม ผักกาดหิน ผักอันนี้ก็มีครับนี่ครับใบบัวบกครับโอ้ โหระพากันนี่ครับโอ้ผักเข้าหลายขนาดครับ มาครับมากินเขาครับ อืม โอ้ เอากับลาบลาบเลือด เอาครับ ปั้นปั้นเอาเออปั้น ปั้นสองปั้นจะได้กินเร็วครับ ซ้ายขวาเลย นี่ โอ้ บ่เผ็ดก็ใส่อีกหน่อยพริก เพิ่มมาเทียมหน่อย โอ้ ต่อนะครับ ใบบัวบก กินเป็นมา ก็มันเปิดก่อนเลย เอ้าครับโอ้ย ว่ามันเริ่มยังครับลืมอีดีนี่ครับโอ้ยลองค่อยนะครับ ลองคอยจังน้อยเออ อันนี้ว่าต้องเขย่าขวดกันกินนะครับ ลิ้นอย่างเดียวครับ กินนิดเป็นกระสาย ก็เป็นกระสายครับก็เป็นกระสายเป็นรอยสีขาว เป็นรอยสีขาวขาวหลวม โอ้วิ่งเลยครับ มันเป็นของคู่กันกับลาบครับ อืม เนื้อนี่ครับ น้ำลายนี่เข้ากันครับโอ้วิ่งเลยครับ มาครับมากินข้าวต่อโอ้ แต่ต้องเขาได้นะครับ เรา แอนเขาแห้งอยู่เปิดของเขาเลย ย้ายเขา ใส่ของเขาโอ้ ครับ ใบบกนี่เขาดีครับสำหรับ ผักหลายครับ เลือกกินก็บ่ถือนี่ครับของดีครับของดีนี่ของดีครับ นี่ครับนี่ครับโอ้ คุยคำใหญ่เลยครับห่อเลยห่อเลยห่อห่อปุ่มเลยครับโอ้ ห่อปุ่มเลยนี่ครับโอ้ห่อปุ่มเลย เลย เตรียมยังไง โอ้ หินขึ้นจากจมูกครับ ผักกาดหินขึ้นจมูกอีหลีผักกาดหินนี่คือเพิ่นว่าหินอีหลีหินอีหลี โอ้ แล้วก็แซ่บครับ ลาบกับผักกาดของคู่กันครับ โอ้นี่ก็ตอนใหญ่เลย โคโลคิเลคือว่าอีหลีเนาะสูตรโคโลคิเลครับ ใหญ่อยู่ บ่แม่นมีดบ่คมนะครับตั้งใจเฮ็ดตอนโคโลคิเลครับ บางคนมักเวลาไปกินลาบ ที่หาตอนใหญ่เด้ เยี่ยม โอ้เย็นดีขนาดครับอากาศก็ได้โอ้ คุยคำใหญ่เลยนี่ครับโอ้ตอนนี้ ใหญ่ครับตอนนี้ครับ อันตาเหลือกกันครับตอนนี้ออกง่ายนะ หิวข้าวครับหิวข้าว ผมมีตำลงมาตัวหนึ่ง เดี๋ยวขอมาไล่ยิงที่หลังกินยิ้มแล้ว โหระพาโหระพาเนี่ยโหระพาโอ้เนี่ย โหระพา พริก กระเทียมครับนี่ ข้าวเต็มมือครับ บ่ได้ลูบมันหัวไหมครับ กินแล้วมันลูบมันก็คือครับเดี๋ยวมัน <laughs> หัวสิเหม็นก่อน ปกติผู้เฒ่าว่า คันข้าวเหนียวติดมือให้ มือลูบหัวครับน้ำมันน้ำมันมือครับน้ำมันติดหัวมันติดมือ บ่แม่น เป็นความเพิ่นว่าบ่แม่นคนที่บ่ค่อยสระหัวบ่ครับมันคือสิมีหัวเหนียวๆครับ โอ้กำลังแซ่บไปต่อครับ มาครับมาครับอืม ผักกะหลายครับ ตูมแขก ใบตูมแขกนี่เข้าขนาดกับ กับลาบครับ โอ้ตอนใหญ่เลย อืม เตียน โอ้ติดคออีกแล้วครับโอ้ยเอาอีกนะเอาอีกนะ โอ้มันติดคอเลยโอ้ กินเนี่ยเนี่ยติดคอเลยเลยครับมันต้อง ก๊อปเอ็มร้อยแล้วครับเอ็มร้อยสีขาวครับ โอ้สงสัยมื้อนี้ฝาคือสิรวม คือสิปิดบ่ได้เลยครับ โอ้ ข้าวเหนียวติดมือแก้วเก็บลวง กินน้อยเป็นกระซ้าย กินหลายเป็นโทษครับของพอดี กินพอเป็นกระซ้ายครับ จัด จัดจวดเนี่ยมาหมด ผักอีเลิศครับผักอีเลิศผักอีเลิศ ห่อเลยครับห่อจังเมียงเลยครับกินลาบก็ได้ วันนี้ขออนุญาตห่อจังเมียงเลยเด้อ นี่มันที่จะได้พริกน้ำ อืม ต้องเขาต้องเขาใช้ที่หลังครับ แล้วตุ้ม เอาตุ่มแขกเลยครับว่ามันตุ่มมันเท่า ตุ่มแขกนี่ หยอกเปรี้ยวนิดนึง โอ้ แค่นี้แค่นี้ เอาง่ายก็ได้มากินบ่ายครับ ยากเวียงขนาดวันหยุดก็ยากอยู่ครับ ยากแค่นั้นแค่นี้ครับเจ็บครับ แต่คันเวลาเราเมื่อยๆมากินข้าวมันก็แซ่บดีครับ บ่เมื่อยถ้าไม่กินหยังก็แซ่บครับ ข้าวห้อยเกี๊ยก็แซ่บครับข้าวบ่ายบักขามก็แซ่บเนี่ย คนเคยบ่เคยกินบักข้าวบ่ายบักขามครับเคยบ่ครับ บักขามส้มๆครับแต่เวลาเราหิวข้าวขามหวานนี่ครับ เวลาเราหิวข้าวเรามาบ่ายบักขามบ่ บักขาม เปรี้ยวๆเนี่ยครับส้มๆเนี่ยครับบ่ายกับข้าวบ่ายกับข้าวกินครับโอ้ บักขามนั่นน่ะสิเป็นบักขามหวานที่เพราะว่าเราหิวข้าวครับ บ่ต้องใส่น้ำตาลยากเลย ครับคือกันครับนี่หิวข้าวกินหยังก็แซ่บแต่ว่าลาบก็แซ่บครับลาบแซ่บอีหลี ว่างๆก็เฮ็ดกินนะครับมีวันหยุดมีวันหยังก็เฮ็ดกินกันครับ อืม ก็บ่ได้กินถี่แล้วครับนานๆทีกินทีกัน ก็พยายามกินให้สุกครับดิบๆก็บ่ค่อยอยากกินปานใด แต่ก็อยากครับ โดนเทื่อกินเทื่อ โอ้ กินไปเลยแล้วเพลินแล้วครับเพลินแล้วครับพอเพลินบัดนี้ก็ มันคิดฮอดเครื่องเสียงนี่ครับบัดนี้ ก็ จั่งใดคลิปนี้ก็ สิขอปิดเท่านี้ก่อน ขอบคุณที่รับชมกัน ตั้งแต่เริ่มต้นคลิปมาครับผมมาเฮ็ดลาบสู่เฮ็ดลาบให้เบิ่งมานั่ง กิน คุยกันเล็กๆน้อยๆเว้าเรื่องหัวไปเรื่อยๆให้ฟังครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ จั่งใดคันชอบคลิปนี้หรือว่าชอบช่องนี้ชอบช่องนี้ก็ ฝากกดติดตามช่องนี้ครับหรือกด Subscribe ครับ Subscribe แล้วก็เห็นว่าชอบนี่โอ้ช่องนี้คลิปนี้ม่วนกดไลค์ให้แหน่แชร์ให้หมู่เบิ่งครับ สำหรับคลิปนี้ก็ผมจะกินข้าวต่อครับ ขอปิดคลิปไปก่อน ขอบคุณครับฉะนั้นก็ขอปิดแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ